ในงานพิธีการน้องๆที่เป็นผู้นำอย่าทำทรงผมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดูแล้วไม่ดีเลยนะคะ พี่เคยเห็นผู้นำบางคนไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของการแต่งผมเลย พี่อยากจะบอกน้องๆค่ะว่า การที่เราปรากฏตัวด้วยผมเผ้าที่ดี การแต่งตัวที่ดีนั้นมันเป็นการเสริมบุคลิก มันเป็นการมองถึงการถูกกาลเทศะเป็นการให้เกียรติกับงาน ให้เกียรติกับแขกที่มาร่วมงาน น้องๆคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เวลาเราไปออกงานที่เป็นทางการ ผมนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ ไม่ย่อหย่อนไปกว่าเสื้อผ้าเลยนะคะ ผมนี้นะคะ สำหรับ คุณน้องผู้ชาย พูดถึงน้องผู้ชายก่อนเลยนะคะ ว่าผู้นำชายนั้นไม่ยากเลยนะคะ เราก็ควรที่จะคอยเล็มนะคะ เล็มผมให้อยู่ในทรงนะคะ ที่ไม่ได้ยาวเกินไปนะคะบางคนยาวไปอันนี้ก็ดูไม่เหมาะที่สำคัญคือข้างๆเนี่ยค่ะ ต้องเล็มให้สั้นๆ อย่าให้ผมมันมาแยงหู อันนั้นถือว่ายาวแล้วก็ดูไม่สุภาพ แล้วก็ให้รักษาความสะอาดของผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชายนะคะ ผมต้องสะอาดไม่ใช่ว่ามันเยิ้ม หรือว่าแห้งมีรังแคนะคะ อันนี้ก็ไม่เหมาะนะนี่สำหรับน้องผู้ชายก็จบละนะคะ ก็แค่นี้ก็คือว่าดูแลให้มันเรียบร้อย ไม่กระรุงกระรัง ไม่ฟูไม่ฟ่องนะคะ ทีนี้สำหรับน้องผู้หญิงอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้นำหญิง พี่เห็นน้องในองค์กรบางองค์กรนะคะ แต่งตัวไม่ไม่เหมาะในเรื่องของทรงผม ก็คือว่าถ้าผมเรายาว ถ้าผมเรายาวนะคะ ก็ควรที่จะรวบนะคะ จะรวบจะมัดอะไรไงก็ได้นะคะ ให้ให้ให้มันดูเรียบร้อย ไม่ถักเปียนะคะ เราเป็นผู้นำเราไม่ถักเปีย แล้วก็ไม่ควรที่จะเหมือนกับปล่อยมาเป็นปอยห้อยมาข้างหน้า อันนี้ไม่ไม่ไม่ทำนะคะ คือถ้าน้องจะไปส่วนตัวไปเที่ยวไปเตร่เงี้ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าออกงานที่เป็นพิธีการรวบหมดนะคะ ไม่ปล่อยผมมาสยายหรือว่ามาเกลียมาลงลังมาปล่อยตรงนี้ไม่เอานะคะ ต้องรวบให้หมดเลย อันนี้สำหรับน้องผู้หญิงนะคะ น้องผู้หญิงที่ผมยาวเตือนอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าอย่าติดกิฟค่ะ อย่าติดกิฟบางคนติดกิฟหรือว่าผูกโบแบบเด็กๆแบบนี้ไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะ อย่าทำแบบนี้เราเป็นผู้นำองค์กร เป็นผู้นำประเทศ ติดกิฟติดโบอุ๊ยตายแล้วมันมันเด็กมัธยมมากกว่านะคะ อย่าทำแบบนี้ หรือว่าน้องที่เป็นผู้นำบางคนนะคะ ก็ผมก็ไม่เซ็ตให้ดีนะคะ ก็คือฟูๆนะคะ ถ้าเราผมสั้น ถ้าเราผมสั้นก็ดูให้ดีว่า เอ่อ อย่าให้มันแบน อย่าให้มันแบนมากนะ คือมันแฟบอะ มันก็จะดูไม่ดีนะ คือ คือหลายคนบอก อุ๊ย อาจารย์โบราณจริงๆ แล้วใครจะไปตีโป่งแบบอาจารย์อะไรเงี้ย คือมันอาจจะไม่ต้องถึงกับตีโป่งนะคะ แต่ว่าอย่าให้ถึง อย่าให้มันเป็นแบบแบนเรียบติดศีรษะ อันนั้นมันก็ถือว่าไม่สวย มันควรจะมีวอลลุ่มมั่งนะคะ มีความ สูงขึ้นมั่งนะคะ ไม่ใช่แบนเรียบราบติดหนังศีรษะ อันนั้นก็ไม่ ไม่สวยนะคะ แล้วก็สีผมไม่ว่าน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชาย สีผมนั้นก็ต้องเหมาะสมกับตำแหน่งด้วยนะคะ สีดำ สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม อะไรประมาณนี้ อย่าไปทำผมสีแปลกๆ อันนั้นไม่เหมาะเลย สำหรับน้องที่มีผมหงอก คือ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ น้องหลายคนก็อาจจะค้านพี่ คือพี่จะแนะนำนะคะว่าถ้าเรามีหงอกนะคะ ถ้ามันแพลมไปแพลมมาเนี่ย มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะคะ ทางที่ดีย้อมดีกว่า เพราะว่ามีหงอกแซมไปเป็นแบบเป็นบางบางส่วนบางส่วนเนี้ย มันดู ไม่ไม่ค่อยสวยงามนะคะ ไม่ค่อยสวยงาม พี่แนะนำนะคะว่าน่าจะย้อมนะคะ น่าจะย้อม อาจจะเป็นสีอะไรที่เราที่เรา ชอบนะคะ สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องดำนะคะ แบบเอาอายุเยอะแล้ว จะย้อมผมเป็นดำขลับ อันนั้นไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับพี่คิดว่าอย่าปล่อยให้มันงอกเป็นหย่อมๆเป็นริ้วๆเลย มันดูไม่สวย แต่ก็มีนะคะ บางคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วผมท่านงอกทั้งศีรษะเลย แต่ว่ามันสวย อันนี้ก็ทำได้นะคะ ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรนะ สรุปรวมก็คือว่าเมื่อเราเป็นผู้นำนั้นเราต้องใส่ใจตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ทรงผมเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมาก น้องๆต้องใส่ใจตรงนี้ค่ะ ที่สำคัญต้องสะอาดด้วย สวัสดีค่ะ